เมื่อวานเขามาซื้อขนมแล้วลืมเก็บ มีคนหยิบไปยังดิ ไอ้นุไอ้นาบอกว่าเขาไว้ตรงนั้นแหละ นี่ไง
เออ ส่วนมากไม่มีใครหยิบหรอกจนในเนี้ย อันนี้เขาเรียกต้มเล้ง
เพิ่งนึกออก
ไม่ใช่ต้มจืดเนาะต้มยำเนาะ
ของไอ้เรือนเหรียญเนี่ย
ต้มยำต้มยำ โอ้โหน่าอร่อยมากเลย เออเอาโอ้เธอพัดลมโดนหม้อ โอ้สีสันน่ากินมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลย ต้มเล้งต้มเล้ง รสชาติก็จัดจ้านดีนะวันเนี้ยพอแล้วไม่ต้องเอาเค็มมาก
ทำไมลงมาแล้วไม่เข้าสักทีวะ แอปธนาคารไม่เข้า ว่ารอให้เขาประกาศไปเฉยๆมืออะลงแอปไม่เข้าเลย มือ เอาธนาคารเข้า
จ้า
เอาจบให้
เดี๋ยวตักใส่ถ้วยก่อน
รอไก่สุกหน่อยก่อน
ก็ตักให้ฉันสิ หรือเธอยุ่งหรือเปล่า นี่ เออเขาอุตส่าห์เอามาเอง เออเพราะว่าตัวเองตักไม่ถนัด มีกับข้าวอยู่นะแต่เห็นแล้วหน้าสดไง
ตามไปเอาไหนจะรอดแล้ว บ่อยๆแล้ว
โอ้จ้าจ้าผลพิเศษ
20 บาท พิเศษ20 บาท
20 บาทเต็มถ้วยเลย
เต็มถ้วย
ใครจะได้เท่านี้ อร่อยอร่อย อร่อยสุดยอด ตักใส่ถุงไว้ก่อนทีนี้
ใส่ถุงเดี๋ยวจะเอานี่ใส่ละให้ไก่สุกนิดนึง
เออ ให้ไก่สุกนิดนึง
นี่กระดูกหมูโลละ60 บาทไงไม่ได้ซื้อแบบไม่มีเนื้อซื้อแบบมีเนื้อมาหน่อย จะได้ตักแบบ
ใช่แล้วเขากินเขาก็จะได้แคะไง
ใส่สองคำก็พอไง ใช่ เขากินได้ง่าย
ถ้าไม่มีกระดูกไม่รู้จะแคะอะไร
ๆใช่ใช่ นี่ก็ใส่เห็ดให้เขาไปไง
อืม มาดูนี่เองมาดูแกงไก่อีกคั่วไก่ก่อน โอ้หม้อเธอ ฉันคนแล้ว มันจะโดดลงอ่างเปล่า
ใส่อันนี้เลยเนาะ
ยัง
ให้มันสุกก่อนเหรอ
มันสุกก่อนเพราะว่าคั่วมันสุกแล้วเนื้อไก่มันจะหอม เคี่ยวนิดนึง อันนี้มันยังไม่สุกดี ตักไปก่อน ไหนดูดิ จะดูตอนหน่อยดิ เดี๋ยวก่อนนะฉันเห็นตอนอยู่ ตอนไหนวะ ฉันเห็นอยู่นะเมื่อกี้ ขออนุญาต
เออเอาเลย
ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นเนื้อ
เห็นอยู่นะ อันนี้ป่ะ
เอาเป็นเนื้อให้ไหม
เออ ตักขึ้นมาเมื่อกี้เห็นอยู่ นี่ เอา30 <laughs> เออเอาอีกอันเดียวพอแต่เนื้อน้ำพอแล้ว โอ้ยเดี๋ยว พอแล้ว